สามเคล็ดลับในการรักษาฝ้ากระนะครับหนึ่งคือทำใจ ทำใจก่อนว่าฝ้ากระเนี่ยไม่สามารถหายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครก็ตามไปเห็นสื่อโซเชียลบอกว่าใช้อันนั้นอันนี้แล้วหายฝ้ากระ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่า overclaim แน่นอนไม่มีอะไรที่สามารถรักษาฝ้ากระได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันรักษาได้อย่างมากก็ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันที่สองคือก่อนออกจากบ้านนะครับเตรียมร่มเตรียมหมวกหรือว่าเตรียมอะไรที่ช่วยกันแดดไว้นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมจะมีร่มอยู่หลังรถนะครับหนึ่งคันเป็นร่มสีดำเลยนะครับเพื่อปกป้องแสงแดดให้แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ทากันแดดอย่าลืมทากันแดดก่อนออกจากบ้านไม่ว่าตื่นมาปุ๊บจะโดนแดดมากน้อยทากันแดดไว้ก่อนเลยครับทั้งหน้าและผิวตัวนะครับถ้าผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ได้ก็ดีอย่างที่หน้าเนี่ยถ้าผสมไทเทเนียมไดออกไซด์มันจะช่วยสะท้อนแสงแดดได้นอกจากการใช้กันแดดเพียงอย่างเดียวด้วยนะครับนะแบบนี้เป็นต้นนะครับใครจะดูกันแดดที่มีไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับก็พิมพ์คำว่ากันแดดก็ได้แล้วไปศึกษาดูมันจะมีตัวหนึ่งที่ใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์ไว้ชื่อกันแดดอัลติเมทอ่ะไปดูได้นะครับไปดูเป็นตัวอย่างไว้ครับสวัสดีครับ